Body and mind Body ก็คือรูป Mind คือจิต ในตัวเราห้าอย่างนี้ย่อมาแล้วมี
Hello สบายดีทุกคน
สบายดี เอฟ ซี มื้อนี้ก็แม่นมื้อสันวันดีเนาะพี่น้องเนาะ ฮีตสิบสองคองสิบสี่เฮาเนาะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่เป็นบุญใหญ่เนาะ มื้อนี้แม่นมื้อสำคัญคือกัน แม่นมื้อระลึกถึงคุณบิดามารดา คุณอ่าปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้ว ก็คือมื้อนี้แม่นมื้อบุญห่อข้าวประดับดินเนาะพี่น้องเนาะ แม่นมื้อนี้แม่นมื้อระลึกถึงบุญคุณของปู่ย่าตายาย ก็คือเฮามาทำบุญใส่บาตรเพื่ออุทิศบุญกุศลให้ไปฮอดไปถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว แต่ว่าตามฮีตตามคองตามที่อยู่บ้านเฮาเนาะ มื้อบุญห่อข้าวประดับดินเฮาก็สิได้ตื่นแต่เช้าไปยายห่อข้าว เฮาแต่งอยู่ในห่อข้าวก็มีอ่าซี้นแห้ง มีข้าว มีข้าวต้มขนมสิ่งใดที่แบบว่าปู่ย่าตายายเฮาเพิ่นมักหั้นเนาะ เฮาก็เอาใส่จอกน้อยๆใส่ถ้วยน้อยเนาะ เฮาก็ไปเลาะยายอยู่ตามวัด เพราะว่าอ่าตามฮีตของประเพณีเฮาเพิ่นมีความเชื่อว่ามื้อนี้บุญห่อข้าวประดับดินแม่นมื้อที่ว่าประตูสวรรค์นรกเพิ่นเปิด ให้ญาติพี่น้องได้กลับมายามบ้านเนาะ เวลาเพิ่นมายามเฮาก็ต้องมีข้าวปลาอาหารไว้ต้อนรับเพิ่น หลังจากเพิ่นกินข้าวเพิ่นได้มาแล้ว เพิ่นได้รับข้าวปลาอาหารแล้ว เพิ่นก็สิให้พรพวกเฮาได้ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงเนาะ สำหรับผู้ใดบ่มีเวลาก็ย่อมือสาธุเอาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็มีความเชื่อของหลายๆคนที่ผ่านมา ความเชื่อของปู่ย่าตายายเพิ่นพาเฮาเฮ็ดเนาะ เฮาก็เฮ็ดตามฮีตตามคอง บางคนว่าโอ้ยมาแล้วเนาะ ซอกหาลูกหาหลานก็บ่มีบ่เห็นไผก็นั่งไห้เนาะบางคนก็ได้เลียใบตองเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยฟังนิทานแล้วก็เป็นตาสังเวชเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เราก็เลยพากันมาทำบุญใส่บาตรอุทิศส่วนบุญกุศลให้ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเฮาผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหลังจากใส่บาตรแล้วก็คือเก่าหั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะก็ทำพิธีเอ่อรับประทานอาหารแล้วเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิพาไปเบิ่งพี่น้องเบิ่งเลาะเบิ่งตลาดเนาะไอ้อุ่นเนาะ
แม่น
เฮามาเบิ่งอู้มื้อนี้ตลาดก็มีคนมาขายของหลายเด้พี่น้องเอ่อเพราะว่าอยู่อยู่วัดเฮาเนาะตลาดแม่ค้าที่มาขายเครื่องอยู่นี่เพิ่นก็บ่ได้เก็บเงินค่าเช่าแล้วแต่ผู้ใดสิอ่าโมทนานำซอยค่าน้ำค่าไฟวัดเนาะเป็นการ donation เป็นการบริจาคแล้วแต่อ่าศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะอ่าคันผู้ใดสนใจอยากมาทำบุญอยากมาขายเครื่องมาม่วนนำกันเด้อพี่น้องเด้อมาบ่ทันศีลนี้ก็ศีลหน้า
เพิ่นเฮ็ดเอ่อสำหรับมีอ่า
เฉพาะแต่บุญใหญ่เนาะ
บุญใหญ่วันเสาร์วันอาทิตย์ธรรมดาเพิ่นบ่มี
บุญใหญ่ แม่นเพิ่นคนมาขายเครื่องก็เฉพาะแต่มีงานเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแล้ว
คันผู้ใดสนใจอยากมาร่วมอยากมาม่วนนำเพิ่นเนาะก็มาเนาะบุญใหญ่นำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมาเอาบุญนำกัน
อ่าเชิญชวนมา อืม แม่นๆ
ไปเฮาสิพาอันนี้ก็ได้แก่เวลาละเฮาสิไปไหว้พระรับศีลเนาะไปใส่บาตรนำกันเด้อพี่น้องเด้อไปเอาบุญนำกันไป
โอเคไป
แต่ได้มา
อ่า
วัดกรรมในยุคนี้เนี่ย
ซื้อหยังแล้วนี่
กรรมจนเรียกว่ากรรมจน
บ่มา
เออ
ออกหักเอ่อกรรมจนออกหักนะเอ่อเพราะว่าเป็นยังจะออกหักมันไปอยู่ในสิ่งที่ของที่มันบ่
ทอดเผือก
อื
เจริญ
ม
เอ่อพอเห็นมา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 
มาตักบาตรเด้
นุ่งเสื้อนุ่งเสื้อ
อมื้อนี้
กรรมนั้นที่เขาเฮ็ดเนี่ยเขาเบิ่งแล้ว
งามแท้นี่
เออ
คือบ่เป็นตาหนักนะบ่เป็นตาบาปหลายนะแต่เป็นยังจังสิบาปหลาย
อ่าไปไปจองที่นั่งบ่
เพราะว่า
สิสิใส่อยู่นอกหวะ
กรรมที่เขาเฮ็ดนะ
เออใช่อยู่นอก
แต่อยู่นอกมันไปโลกไหนนะ
เฮ็ดกับ
อ่า
บอกเพิ่นเข้าไปในเพิ่นออกไป
เอ่อเป็นเป็นของสงฆ์คือนะของสงฆ์ของสงฆ์ที่เขาว่าเนี่ยของที่เขาถวายพระ
แต่อยู่นอกอะไรสบาย
ไปไปไปเอาไปเข้าทางในไปเอานี่วางไว้
หรือจะเป็น
ไปจองบอนก่อน
ก่อน
ของครุท่าน
ย่อละย่อใส่ย่อใส่หัวละบ่นี่ย่อละบ่
เดี๋ยวแหละ
โอเคอาหารจะไปทบาทเลยเนาะ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สัง นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังสร นังคัจฉามิ
ธัมมังสร
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
อ่าเพิ่นเทศน์แล้วล่ะต่อไปเพิ่นก็เตรียมตัวใส่บาตรเนาะมาเบิ่งพิธีเพิ่นอ่าใส่บาตร
ทำมานานแล้ว ฝั่งลาวฝั่งเขมร ฝั่งไทยนี่ นิยมกันมาก วันนี้กระผม ก็ได้รับข่าวจากวัดจากเฟซบุ๊ก ของท่านอาจารย์มหาประคอง แต่บางคนบางท่าน จะมาทำวัดเย็น กับพระ มาทำวัดเย็น กับพระประจำนั่งสมาธิประจำ บางศีล ก็มีศีลสี่ กอบโกยเอา วางปีไว้สามเดือน อะไรทำอย่างไร แต่เรารู้จักเป้าหมายหรือเปล่า มาทำบุญให้ทานรักษาศีลต้องการอะไร ไปที่ไหน ภพที่เกิดทั้งหมดนั้น เป้าหมายของชีวิตที่จะไป มีขันธ์ห้าบางคนก็ครบ บางคนไม่ครบ ต้องจำให้ดีนะ ตัวเราเดินไปเดินมาทั้งหญิงทั้งชาย ทั้งคนเฒ่าคนแก่ ทั้งเด็กหนุ่มนี้คือขันธ์ห้า มาวัดต้องมาศึกษาตัวนี้ ขันธ์ห้าภาษาพระเขาเรียกว่า รูป เวทนา
จันทราถามหาอยู่
สัญญา
จันทรา
She saw the photo.
สังขารวิญญาณ
อ๋อ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ ແຊໃຫ້ລາວເດີ້
ขันธ์ที่หนึ่งคือรูป นี่พอมองเห็น แต่ขันธ์อีกสี่ขันธ์นี้ มีแต่ชื่อไม่ปรากฏ ถ้าย่อขันธ์ห้าแล้ว ก็เป็นสอง ย่อตัวเราออกมาสิ ว่าตัวเราที่นั่ง อยู่เก้าอี้ ตัวเราที่กำลังใส่บาตรนี้ ย่อแล้วมีสองตัวสองอย่าง body and mind body ก็คือรูป mind คือจิต ในตัวเราห้าอย่างนี้ย่อมาแล้วมีสอง คือกายกับจิต ถ้าหากกายกับจิตอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่ เมื่อนั้นชีวิตยังเป็นอยู่ แต่ตามหลักพุทธศาสนาว่าชีวิตมันสั้น ในภัททกัปนี้มีพระเจ้ามาตรัสรู้ห้ารูป รูปที่หนึ่งชื่อว่ากุกุสันโธ รูปที่สองโกนาคมโน รูปที่สามกัสสโป รูปที่สี่คือโคตโม ภัททกัปนี้มีห้ารูป ในรูปที่ห้าคือข้างหน้าที่เรารู้จักคือพระศรีอริยเมตไตรโย
ສະບາຍ
มีอายุ
ສະບາຍດີ
โกนาคมโนโกนาคม
Hello Hello ນ້ຳ ຫວານ
อายุสี่หมื่นปี
ແໝ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ
กุกุสันโธอายุที่คนอายุสี่หมื่นปี
ສະບາຍດີ
โกนาคมโนอายุสองหมื่นปีกัสสโปอายุสองหมื่นปี
เดี๋ยวหาอยู่คนรูปรอไปใส่ มันยี่ยี่อยู่ห่มเลยเนาะ
มันสลัดนั่นเดี๋ยวมันมันหอดดิ
เออแม่นน่ะมันหอด
รุดบ้าเขาหน่อย
เขาคู่กันก็เบิ่งงามอยู่หรอ
สบายดีอ้ายสบายดี
เลย สาธุ
ได้ยินแต่อ้าเมียก็บอก
ไปยาม
ไปให้เด้อยังไง ก่อนดีแล้วกันนะ
ยังไหมบุญบุญวันที่นี้เนี่ยบุญ
นี่แต่วัน
ต้องมีตู้เนาะ
ที่น่ะ
ที่นี่ที่เรามาทำบุญ วันนี้ก็คือข้าวประดับดิน แต่ว่าทำบุญให้เปรต คำว่าเปรตในภาษาบาลี
You bit like Megamon.
แปลว่า
I just put it in the basket.
ฉะนั้นผมก็จะพูดถึงสามภพให้เราฟัง สามสิบเอ็ดภพนี้แบ่งเป็นสามระดับ หนึ่ง ระดับต่ำนี่แหละเป้าหมายที่เราจะไป
โอ้ยกโป้เก่งเก่งเก่ง good job good job one more time one more time เออ
ที่เรา มาทำบุญตักบาตร มานั่งภาวนา
มาแล้วโอ้ดีดี
มานั่งสมาธิ มาไหว้พระ มาทำบุญนี่ เป้าหมายต้องไปสามสิบเอ็ดภพนี้
เขาสิเป็นแฝด
และสามระดับนี้ด้วย ก็แสดงว่าบุญกับบาปนั่นแหละ โบราณจึงผูกเป็นปริศนาไว้ว่า สี่คนหาม สามคนแห่ อีกคนหนึ่งนั่งแคร่ สองคนพาไป อันนี้เราได้ยินได้ฟังมา
นี่เห็นอยู่ใน YouTube นะนี่
แต่เราจะจำได้ขนาด
ขอบใจเด้อ
ทุกวันเลย
ไหน
โอ้ขอบใจขอบใจ
อย่างไรนั้น ผมไม่ทราบ
เอาเมียบ่ใส่หรอบ่ใส่บาตรหรอ
ขอให้เรา
บ่ใส่บาตรหรอ
ฟังและคิดดู
ใส่แล้วบ่
และท่านจะเข้าใจ ว่าทำบุญวันนี้มีเป้าหมายอะไร
สบายดีสบายดี
มามา
ระดับต่ำ
ตากล้องตากล้อง
ก็คือภูมิสี่ นรกเปรตอสุรกาย
ใส่บาตรเด้อ
และสัตว์เดรัจฉาน
ก็อีหลีต้องเงินยังไปที่หลัง
ฉะนั้นแสดงว่า เปรตภูมิของเปรตมีแน่ ระดับกลางก็คือมนุษย์ของเรา พวกเรานั่งอยู่นี่แหละเป็นภพที่ระดับกลาง
ระดับสูง มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ชั้น แบ่งเป็นสวรรค์หกชั้น พรหมยี่สิบชั้น นั่นละรักษาศีลห้า ศีลห้าข้อนี้ เรียกอีกอย่างหนึ่งมนุษยธรรม ธรรมที่ให้คนเป็นมนุษย์ ถ้าแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ ข้อละยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราผิดข้อหนึ่ง ก็เราก็เหลือเพียง
ไม่ออกว่าลามาเลยทางนอกเลยโง่มาไว้
แปดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างนี้เป็นต้น
อืมโง่มาไว้
ระดับสูงก็มีเทวดาหกชั้น ระดับ มีพรหมยี่สิบชั้น รวมเป็นยี่สิบหก อยากเป็นเทวดา ก็ให้เดินตามศีลสมาธิปัญญา อยากเป็นพรหม ก็ให้บำเพ็ญฌาน ดังนี้เป็นต้น เอาละ ตอนนี้พระคุณเจ้า ก็ได้หันกลับมาแล้ว อากาศวันนี้ร้อน สองอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ร้อน ฉะนั้น คนเราทุกคนก็ โดนความร้อนฮิต ก็รู้สึกว่าหนักมาก ก็ขอให้เราทนฝนทนแดดทนร้อนต่อไป ไม่รู้จะทนไปถึงขนาดไหน ไม่ว่าผู้พูด หรือผู้ฟังตั้งกฎกติกาต่างกัน บางคนว่าจะใส่บาตรประจำวันเสาร์อาทิตย์ทุกครั้ง บางคนก็บอกว่าจะมาวัดประจำเช้าเย็นแล้วแต่ความพร้อม บางคนก็มานั่งภาวนากับพระสวดมนต์กับพระ ล้วนแต่ทำสิ่งที่ดีทั้งนั้น ให้รีบกอบโกยเอา เพราะบุญเบา บาปหนัก ถ้ามีบาปมากๆก็ดึงก็ดึงเราไปสู่ภูมิสี่ นรกเปรตอสุรกาย ภัตตานิ ปังสุกูระจีวรานิ
พนักงานบ่หลายเนาะมื้อนี้ <laughs> โอเค พี่น้อง ถึงเวลากลับบ้านแล้วเด้อบัดนี้เฮา
อ่าได้เวลากลับบ้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะอิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งท้อง ตอนนี้ญาติโยมก็ทยอยกลับบ้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อนี้อากาศร้อนหลายเนาะผู้ใดก็เมื่อไว แต่ว่าอย่าลืมเด้อพี่น้องอย่าลืมไปแวะเบิ่งตลาดก่อนกลับบ้านเด้อโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อเอาบุญนำกันสาธุบุญ ขอให้บุญกุศลไปฮอดไปถึง เอฟ ซี เด้อไผบ่ได้มาก็สาธุเอาบุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้หายเจ็บหายไข้เด้อพี่น้องเด้อสุขภาพแข็งแรงบ๊ายบาย
บ๊ายบาย